โอ้โห แพ็คทีมนะคะวันนี้เราจะไปลุยกัน วันไหลพัทยาวันที่สิบเก้า ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องการอะไรมากนะคะ แค่เย็นตาโฟกับ ผัดไทย ลูกชายนี่ก็ ไก่ย่างข้าวเหนียว
ចូលឆ្នាំនេះចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកភូមិនឹកស្រុកនឹកម៉ែ សំសំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមាន
โอ้
មានអូន ហើយបង គយគន់ បើសិនអូនចិត្តទុនមកសុំម៉ែ
รักโลกรักโลก อาอาปะเจปะเจอาปะเจปะเจอาปะเจปะเจอาอา ปะเจปะเจอาอา
So now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. You know that I can wait up. ใจจะเป็นสีของ baby ที่ไม่ต้องทำอะไร boy you feeling me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี
ไม่หลับไม่นอน
You're my baby T Boy you are my baby T.
เขาไปบ้านกันหมดแล้วเราเพิ่งเข้ามานะคะ ดูดูดู ร้านนี้เด็กเสิร์ฟไม่ธรรมดานะคะ วันนี้วันไหลนะคะ โอ้ยเมา เมาพี่น้องเลย